ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ นี่คือ Monster Hunter World นะครับ นี่เรามาเดินทางมาถึง อี พี ที่สี่แล้ว วันนี้เราจะไปจัดการโทบิคาราชิกันนะครับ โอเคครับไปเลยกันเลย มาที่บอร์ดครับ
ไม่ต้องซ้ำศพนะซ้ำศพแล้วดูไม่ดี
ที่ New New Quest ครับ New Quest แล้วก็ไปที่โทบิคาราชินะฮะ
เนี่ย ไม่ต้องซ้ำ ซ้ำไป
ทำไมวะ
มามาถาม
ใครถามวะ
คนในเกม
ถามทำไมวะ
มาถามว่าพี่นายอายุเท่าไหร่
รู้จักกันไง
ไม่รู้จัก
ไม่เขารู้จักผมวะ
ไม่รู้จัก มาบอกเลยมาถาม
เขาไม่รู้จักเหมือนกัน
เขาแค่ถามก็เห็นผมคุยกับพี่อ่ะ
นะเกี่ยวกับโทบิคาราชินะนี่ไงลายรอยหรือเปล่า ไม่น่าจะใช่รอยโทบิคาราชินะ อืมน่าใช่นะฮะรอยแปลกประหลาดนี่เก็บให้ครบครับเก็บให้ครบจะได้เจอไวๆ
ครับ
เก็บเข้าไปเก็บเข้าไป level up แล้วหน้าของรอยเท้าครับผมผมว่าไม่ใกล้ไม่ไกลโอ้ยอาจารย์นัทเดี๋ยวฮะเดี๋ยวหลบก่อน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 ครับหลบพี่ก่อนหลบพี่ใหญ่ก่อนพุ่มไม้
เขานะครับ
พุ่มไม้หลบได้หรือเปล่าได้อยู่ครับให้พี่เขาเดินไปก่อนโอ้โหไม่ไปเลยไปเลยไปให้ไกลเลยอย่ามายุ่งกับเรา
มอนไม่เห็นแน่นอน
เออเออซีเรียสนี่คือเกมซีเรียส
เจอเจอ
เป็นเอ่อ king คล้ายๆคล้ายๆ God of God of แบบนี้อ่ะ God of Forest อะไรอย่างเงี้ยไปฮะเราไปหากันต่อครับทุกคนตามฮะตามหลังผมมาเราจะใกล้จะเจอแล้วนะฮะผมว่านะฮะนี่ครับได้รอยแล้วมันคือโทบิคาราชิที่เขาเรียกกันว่าเทพสายฟ้าไม่รู้จริงหรือเปล่านะฮะลองดูฮะถึงแล้วนี่เอาคาซีนอยู่ไหนน่ะออกมาซะดีๆเฮ้ยขนนกเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยทางมาดีละนี่ไงจิ้งจอกจิ้งจอกหรือเปล่าเฮ้ยมันจ้องเราอยู่ มันจ้องเราอยู่ นี่ไงโอ้โห TobiKADA ชิโอ้ยจิงเหลนจิงเหลนยักษ์ จิงเหลนยักษ์จิงเหลนยักษ์ลูกมาตลีฟันฟันเลยรู้จักไหนลูกมาตลีฟัน อุ้ยโอ้โห โอ้ยโอ้โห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  เอาใจเย็น อือ อืออือ อุ้ยโอ้โห เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วมันจะโดดลงมาหรือเปล่าวะ โอ้ยโดดลงมาวะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหทำไมมันพุ่งมาไฟตอนนี้โอ้โห อือฟันหน่อยฟัน อุ้ยโอ้โหกันไม่ทัน จะสายฟ้าอุ้ยโอ้โหเลือดยุบเกินครึ่งแล้ว ชีวิตนี้ไม่เคยเลือดยุบเกินครึ่งเลยสตันด้วยเฮ้ยโดนตีโดนตี จากขั้วช่วยพ่อด้วยลูกจากขั้วจากขั้ว จากขั้วช่วยพ่อด้วยเอ้ย อุ้ยโอ้ยากจัดเลยอุ้ยหลบทัน หลบทัน หลบทันหลบทันแล้ว เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเป็นมันเป็นอะไรวะมันกลางได้ด้วย ฟันห่างเข้าไปดิ จากขั้วสู้ๆลูก ฮึบโอเคหลบทันครับผม จากขั้วมันเป็นหมาหรือเป็นอะไรวะ
ก็ได้
มันเป็นแล็กมันเป็นนี่วะเขาเรียกว่าตัวอะไรวะที่มันไอ้นั่นอ่ะ อุ้ยโอ้โหเคาน์เตอร์ไม่ทัน เฮ้ยมันจะตายแล้วว่ะใช่วะ เดี๋ยวเก็บดาวก่อนฮะ ลายยืดแล้ว ล้มแล้วล้มแล้วเอาล่ะถึงที่กูละมึงฟัน ฟันฟัน ฟัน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  ฟันเข้าไปโอเคเก็บดาบ รับดาบได้ไหมอย่านะอย่าเพิ่งโดดมานะอย่าเพิ่งโดดลงมาโอ้โหโอ้โห เฮ้ย อะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดื่มยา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 จะแตก ผ้าคลุมผ้าคลุมปุ๊บ เออมันไม่เห็นเราเว้ยเราใส่ผ้าคลุมแล้วไม่เห็นแล้วขอขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาตรับดาบก่อนนะฮะรับดาบก่อนตอนนี้มาหาตัวเราไม่เจอเราใส่ผ้าคลุม โอเค ไม่เห็นเรานะฮะเออ กินยาทีกินยาทีเพิ่มเพิ่ม อืออืออ๋อชื่นใจโอเคไปฮะบวกต่อได้ เออนูนี่เป็นเป็นยาสลายใช่เลยโอเค ยาสลายเม็ด เออยาสลายสถานะนะฮะ ไปฮะตาม TobiKADA ไปโอ้โหมันโหดจริงว่ะ เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง นี่ไงยิงใส่หัวมัน ทับมันเลยนั่นแหละสวย ฟัน ฟันฟันฟัน ฟัน ฟัน โอ้ยโอ้โหวิ่งชน ตายเถอะตายตายตาย ตาย เอ้ย ก่อนเดี๋ยวเพื่อน ตาย ตายโอ้โหโอ้โหเอาอีกแล้วโอ้โหขจากัวอดทนไว้ลูก จากัวลูกพ่อ เออ เอ้ยไม่ไม่มันไม่ตีผมวะมันตีลูกผม เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว มาเลยมาเลย อุ้ยโอ้โหหลบไม่ทันติดสตันจากว่าช่วยพ่อด้วย กลัวอยู่ตีพ่อเร็วๆ โอเคพ่อหายแล้วพ่อหายแล้ว พ่อหายสตันแล้วลูก ฟันหางเข้าไปครับ สู้ๆเฮ้ยน้ำลายมันยืดแล้วมันน่าจะตายแล้วล่ะ เออตาแดงก่ำ อุ้ยโอ้โหไม่เคยเคาน์เตอร์ทันเลย นี่ไงมาสิ มามา ขโม อุ้ยมันกรีดอ่ะโอ้ยหูจะแตก เปิดเสียงดังด้วย เคาน์เตอร์โอ้ไม่ทัน อือ อืออือ อือ สวย ทันทันไม่ทันว่ะ สู้ๆอยู่จากว่า เก็บก่อนเก็บก่อนเออเก็บก่อน ฟันเข้าไป โอ้ยโอ้โหโอ้โหนี่ไม่มีเลือดเยอะ โอ้ยโอ้โหคิดอีกแล้ว จะตายเหรอเพื่อนจะไปไหนล่ะเพื่อนจะไปไหนจะไปไหน ตายเถอะตายตรงนี้แหละตายตรงนี้นะมึง มาเลยเพื่อน นี่ไง ฮึบโอ้โหโอ้โหกระเด็น เออโอ้ยโอ้โหโคตรแรง ติดสตันด้วยช่วยด้วยจากพ่อช่วยพ่อด้วยลูก ช่วยพ่อด้วยลูก เออยิงเข้าไป โอ้กินอีกแล้วกินอีกแล้ว ไปไหนเราเพื่อนไปไหนเราไม่ให้ไปไม่ให้ไปเว้ยไม่ให้ไปเว้ยเพื่อน ไม่ให้ไปมึงต้องตายตรงนี้ ไม่ให้ไปไม่ให้ไป ไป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  ไปโอ้ยโอ้โห มันก็โหดเกินเรียบร้อย yes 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 โอ้โห อยากจะโกนให้ลั่นบ้าน โอเค โอ้ยเป็นไงบ้างลูกจากกัวโอ้โห โอ้โหนี่ทรหดมากนะฮะนี่ขนาดเราออกไปแค่เอาออกเออเอาของออกไปแค่ไม่กี่ชิ้นนะแต่มันทรหดขนาดนี้ ชุดอย่างเงี้ยไม่พอจริงนะฮะเกมเนี้ยต้องฝีมือด้วยนะ โอเครับดาบก่อน โอเคฮึบฮึบฮึบ ปิ้งโอเค เอาละครับเป็นไงบ้างครับกับมอนตัวนี้ TobiKADA ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม นะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ของเราเจอกันใหม่ คลิปหน้าครับ ศรีสะเกษ next